ในที่สุดครับทุกคนในที่สุด ทางผู้พัฒนา Anime Vanguards ก็ได้ปล่อยอัปเดตล่าสุดมาแล้วนะครับ ผมว่าทุกคนคงจะเห็นกันแล้ว แต่เราจะไปดูกันอีกรอบหนึ่งว่าเขาปล่อย teaser อะไรมา นี่นะครับ map ชิบูย่านะครับ มีตัวละครใหม่ตัวแรกผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมหารูปมาให้ นี่ตัวที่สองนะครับ เออตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่หกยืดนะครับมันเป็น dungeon ใหม่นะ ชีด ตึมตำตึมตำ Anime Vanguards นะครับ แต่แน่นอนว่ามีตัวละครเยอะเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมฟาร์มเพชรนะครับ เพื่อเปิดตัวละครใหม่กันได้เลยเนาะก็ นี่เห็นไหม ชีดดูดิ ไอตัวละครที่ใช้เลือดนี่มันใช้อะไรนะมันมันมันชื่ออะไรนะ ใช้อย่างตึงอะครับตัวเนี้ย ดูดิ อัปเดตใหม่ทุกคนตำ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  เชี่ยมึงตีตีกว้างอย่างวะ ไม่มีจันโกโจเหรอพวกวิญญาณคำสาปกับ map ชิบูย่าแน่แน่นอนครับ patch นี้นะ patch จูจูสึโนะไคเซนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เชด นี่อาจารย์โกโจนะครับหลายคนต้องถามถึงแน่นอนกับวิญญาณปีศาจสุคุนะนะครับ map ใหม่ map ใหม่ map ใหม่นะครับ มีอะไรมาใหม่อีกนี่อย่างเท่ครับ ตึม นะครับโอ้ยหลายคนรอตัวนี้นะ เท่จัดนะครับเท่จัดเลยอะ เออเรื่องเป็นสุกุนะกับโกโจคงเป็นตัวหลักนะครับคงเป็นตัวหลักที่ทุกคนรอกันนะเนาะก็อย่างที่เราดู spoil ไปนะครับผมจะมา spoil ให้อีกรอบนึงกันนะครับ map ใหม่ก็คือ map ชิบูย่า Station นะครับแล้วก็จะมีตัวละครใหม่นะครับ ผู้ใช้เลือดนะครับแล้วก็จะมีเมงูมินะครับมีไอหุ่น robot ซึ่งถูกควบคุมอยู่ไกลๆไม่รู้มันชื่อตัวอะไรนะครับโคจิ โคอิจิมุตะเออตัวนี้เป็นคนดีนะครับแล้วก็จะมีตัวของโจโกนะครับที่เป็นไอหัวภูเขาไฟอยู่ข้างบนไอตัวนี้แสบเลยนะครับในอนิเมะแล้วก็ แล้วก็มีตัวละครโทจินะครับเป็นพ่อของเมงูมิเนาะแล้วก็จะมีอาจารย์โกโจซาโตรุนะครับแล้วก็จะตามมาด้วยเรียวเมนซูคุนะอันนี้น่าจะเป็นตัวละครใหม่คร่าวๆที่เราจะได้เห็นกันใน patch ที่กำลังจะมาถึงนะครับก็จะมีทางเข้านะครับอย่างเช่นตัวโทโดทัวร์นาเมนต์นะครับคงจะคล้ายๆเอ่อเขาเรียกอะไร raid boss ของนั่นแหละ เอ่อจินวูแหละแล้วก็จะมีโกเมอร์เชสนะครับแล้วก็จะตามด้วยเอ่อ option ใหม่นะครับอย่างเช่น stat reroll แล้วก็ transfer นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่าว่า จี เอ็ม เขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราเนาะก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับสำหรับ Patch ใหม่นะครับ Curse Showdown นะครับ จะมีตัวละครจูจูสึโนะไคเซนมากมายนะครับ กับ challenge ใหม่ๆที่ให้เพื่อนๆได้มันกันแน่นอนนะครับ ใครฟาร์มเวลอยู่รีบฟาร์ม ใครฟาร์มเพชรอยู่รีบฟาร์ม ใครยังไม่ Evolution ตัวไหนรีบฟาร์มเลยนะครับ แต่ที่สำคัญเราต้องดองเพชรไว้เยอะเว้ย เพื่อ patch จูจูสึโนะไคเซนนะครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ